สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวที่ พืชสวนโลกนะคะ นี่น้ำพุสวยมากเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
บนลูกสวย
หืบนนู้น บนนู้น ขึ้นไปดูไหม ไป
ให้ถ่ายรูป
อ่าใช่ บนนู้นน่าจะเป็น จุดชมวิวนะคะ
ขึ้นได้แน่ใช่ไหม
อืม ขึ้นได้แน่ ต้องลองขึ้นดูเนาะ เฮ้ยเอ้ย มาดู อืม ดอกนี่สวยดีอะ บรรยากาศดีดีทุกคน
ลองขึ้นไปดูไหมล่ะ
ไป ลองให้รถมา เร็ว <laughs> ชามิน ชามินอยากขึ้นไปดูข้างบน ทุกคนว่าขึ้นได้ไหม ได้เนาะ นี่สวยมากค่ะเอา ไปไปไป ค่อยๆลูก เขามีราวให้จับไม่จับนะ อืม พายายมาด้วยนะคะ แต่ว่ายายไม่ขึ้นมา ยายบอกว่าขึ้นมาไม่ไหวแล้ว อึ๊บ ได้ไหม เดี๋ยวไปดูด้านบน ว่ามีอะไรบ้าง อยู่ใกล้บ้านนะคะ แต่ก็ ไม่ได้มา กำลังมาตอนนี้แหละ เป็นไง ชามิน ว้าว ว้าว ทุกคน อันนี้ที่ทุกคนเห็นคือต้นราชพฤกษ์นะคะ นี่ทุกคน ที่ทุกคนเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะที่ซูมให้คือวัดพระธาตุดอยคำนะคะ วัดพระธาตุดอยคำ
ไป